โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้วัวทอง เดี๋ยวนี้เป็นต่ำหนึ่งบาทนะ bet สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน นะครับแล้วแต่เกมนะ อ่าวันนี้ผมขอ bet สิบแล้วกันนะครับ ห้าสิบหมุนไปเริ่ม วันนี้ทุนมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ เอ้าเปิดมากระโดดเลยว่ะ อะไรก็ได้เอามา อืมอืมอืมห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 ืม โอ้โหส้ม อุ๊ย ของใหญ่ว่ะ ผมไม่ออกหรอก เฮ้ยอันนี้มีลุ้นว่ะทุกคนแต่ว่าไม่น่าจะเต็มช่องนะ อ้าว โอ้โห ประทัดมาแบบนี้ ประทัดมาแบบนี้ โอ้โห โอ้โห ไปเบาๆสามร้อยเปิดมา
六六六，牛财旺盛，太秀了。赞，六六六，
อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet นะครับ
近百倍，
อ่ะสามสิบ
太秀了。
อ้าวโดด bet สามสิบโอเค อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ประทัดนี่จ่ายถูกสุดนะทุกคน ประทัดสามรอบ เออเอาประทัดก็ได้เฮ้ย เออ โอ้ โอ้ ของใหญ่ว่ะ ของใหญ่ว่ะไม่ออกว่ะของใหญ่ อ่ะซองแดงมันต้องได้แล้วล่ะซองแดงเนี่ย โอ้โห ออกตัวเดียวด้วย เอ้าติดกันเหรอ บ้านะ เอ้าเรียบร้อยดอกแรก อ่ะเล็กสี่หมุนสุดท้ายนะครับเอ้าตัวทองบ่อยจัง เอ้ามาอีกติดกัน เอ้า เร็วมากเลยทุกคน อ่ะผมขอหมุนอีกสิบหมุนสุดท้ายนะครับ ได้แล้วนะที่จริง หยุดได้หยุดนะครับ อ่ะโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะ ใครเล่นตามผมผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้แล้วนะครับบ๊ายบาย